ครับ สวัสดีครับ เคยิ่งเจริญเครดิตครับ เย็นๆวันเสาร์ แบบนี้ก็เอารอกวินเทจมาให้นานาเลือกชมอีกแล้วครับ ตัวนี้เป็นของโอลิมปิกนะครับ เป็น SH Challenger ครับ เป็นตัว High Speed รอกขนาด BG 15 นะครับ ดูสภาพกัน แขนก็ยังเงาๆอยู่นะครับ ไม่มีขี้เกลือนะครับ แขน นอบหมุนนะครับ ดู
เสียงเหมือนคนเหนือ
ครับ สปูลเป็นแบ็คไลท์นะครับ เสียง นี่ครับ บิดเข้าไป ปิดได้อีก เบรกไม่กระเด้านะครับ เบรกนุ่มๆเนียนๆนะครับนี่ ครับ เบรกนุ่มเนียนครับ นี่ ครับ ดูหมุนกัน หน้าหลอกหน้าหลอก หน้าลอกเปิดปิดปกตินะครับ roller ยังใสๆอยู่นะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ roller ไม่มีขี้เกลือนะครับ เหมือนกัน ตัวนี้เป็น high speed รอบมันจะจัด นะครับ ปรับ กลับมาทางข้างหลังก็จะเป็นเดินหน้าทางเดียวครับ มีเสียงกันกลับ เป็นรอกแนววินเทจแล้วนะครับ เอาไปโชว์ก็ได้ เอาไปตกก็ได้ครับ ตัวนี้สภาพ ก็ไม่ได้เรียกว่าขี้เหร่อะไรเท่าไหร่นะครับ ยังเงาๆอยู่ครับ
ไม่ได้กดในรอบนี้ไม่ได้กดครับเพราะอะไรครับจริงๆแล้วเขาก็ร้องดีร้องเพราะนะ ถ้าเป็นเหล้านะ หยอกน้อง
ครับผม ตัวนี้เป็นแขนเกลียวนะครับ แขนเกลียว นะครับ แขนเกลียว หมุนได้ทางขวาทางเดียวนะครับ ขวาทางเดียวนะครับ ครับ สนใจเหมือนเดิมครับ เน้นว่าเป็นใน inbox จะสะดวกกว่านะครับ เพราะทางคอมเมนต์เนี่ยบางทีผมไม่เห็นนะครับ ที่ผมไม่ได้ตอบไม่ใช่อะไรนะครับ ผมไม่เห็นนะครับ เพราะว่าคอมเมนต์มันไม่แจ้งเตือนมานะครับ ถ้านานาสนใจผมอยากให้นานา inbox เข้ามาคุยดีกว่าครับ มันจะตรงกว่าครับ ถ้าคอมเมนต์ไม่ค่อยจะเห็นนะครับ ฝากไว้นะครับ
ขอบคุณมากๆเลยหนู